คอระฆัง งองู จอจาน
ลูกหลานชาวเชื้อสายไทยในรัฐแคลิฟอร์เนียมีโอกาสกลับมาพบปะเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมไทยกันอีกครั้ง ที่โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ยู เอส เอ ที่เมืองชิโนฮิล ชานครลอสแอนเจลิส หลังต้องปิดการเรียนการสอนในวัดไปนานกว่า สอง ปี เพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า
วันนี้วันนี้เรียนอะไรครับ
Huh?
What you learn today?
I learned about animals and colors.
Animal Animal อะไร What animal?
Um, la.
ปลา <laughs> ปลา ปลาคืออะไร
This.
Fish โอเค What else?
รัชนีลอยชาวไทยในแคลิฟอร์เนีย พาเด็กชายแอตติสันลอย ลูกชายคนเล็กวัย ห้า ขวบ มาเรียนภาษาไทย และพบปะเพื่อนนักเรียนคนไทยเป็นปีแรก และซึมซับความเป็นไทยตามรอยแอนเดอร์สันพี่ชายคนโตวัย สิบ ขวบ ที่ร่วมกิจกรรมและเรียนรู้ที่นี่มาหลายปีก่อนหน้านี้แล้ว
ให้เขา รู้ว่าเขาเป็นคนไทย ซึ่งสิ่งทุกอย่างที่เรามาที่นี่ทุกอย่างมันจะไม่ไม่เสียไปเลย มันจะอยู่ในตัวเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะพูดเขาเรียนมาห้าปีแล้วคนโต แต่เขายังไม่พูดแบบพูดแบบว่าภาษาเลย แต่คือเขารู้ เขารู้ว่าทุกคนเป็นคนไทย แล้วเขารู้ว่าการที่เราเจอคนไทยแล้วเราต้องทำยังไง
หลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดขึ้นเพียงสัปดาห์ละครั้งในวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นการเข้าถึงภาษาและวัฒนธรรมไทยจากหลายกิจกรรม ให้ลูกหลานไทยในต่างแดนได้เรียนรู้มรดกของบรรพบุรุษ การเรียนในวิชาภาษาไทยจะแบ่งกลุ่มของเด็กๆตามระดับความสามารถในการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย เจ้าตัวเล็กหลายคนอาจจะยังอยู่ในช่วงการเริ่มต้นเรียนรู้ แต่ก็มีบางคนที่แม้จะเติบโตในต่างแดนก็สามารถอ่านออกเขียนได้ในระดับที่น่าพอใจ
คือคิดว่าอยากให้ผู้ปกครองที่มีลูกๆหลานๆที่เกิดที่นี่เป็นคนไทยอย่างน้อยเอาเด็กมา ให้เขามารับวัฒนธรรมไทยให้เขามารู้ว่าภาษาพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่เขาเติบโตขึ้นมาอย่างน้อยเวลาเขากลับไปเมืองไทยเขาไม่ฟีลว่าเขาพูดอะไรไม่ได้เลยแล้วเขาก็จะไม่อยากกลับไปเพราะว่าหลักๆแล้วถ้าเด็กเขามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มพูดภาษาไทยกับพ่อแม่แต่ถ้าเขาไม่มาโรงเรียนแล้วเขาก็พูดกับพ่อแม่อย่างเดียวเขาก็เหมือนกับว่า อยู่ที่บ้านเขาคุยกับพ่อแม่เขาไม่คุยกับใครดีกว่าเพราะไปที่อื่นโรงเรียนก็เป็นอเมริกันหรือ Spanish เขาก็เฉยๆแต่ถ้าเขามาที่เนี่ยเขารู้สึกเออเราก็มีคนแบบเราที่พูดภาษาไทยหรือว่าสามารถ communicate กับเราได้อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับการเปิดโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มีส่วนช่วยวัด เป็นอย่างมาก เพราะว่าหนึ่งเราได้สนับสนุนให้เด็กได้รู้จักวัฒนธรรมไทย ได้รู้จักการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาไทยดนตรีไทยนาฏศิลป์ และผู้ปกครองก็ได้มาช่วยงานพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการ จำหน่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานของศาสนา และที่สำคัญก็คือเวลามีกิจกรรมต่างๆ เราก็ได้สมาคมผู้ปกครองโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ช่วยกิจกรรมเป็นอย่างมากครับ
วิชานาฏศิลป์และดนตรีไทยดูเหมือนจะเป็นที่ชื่นชอบและได้รับความสนใจไม่น้อย การสอนฟ้อนรำไทยขั้นพื้นฐานทั้งการจีบมือที่อ่อนช้อยเข้ากันได้ดีกับเด็กผู้หญิง ขณะที่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่สนใจกับเครื่องดนตรีไทยชนิดต่างๆ ทั้งฆ้องวง กลองแขกชิงฉับ และระนาดเอก ทุพรเกียรติสมภพ ครูอาสาสมัครชาวไทยในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเพิ่งย้ายมาเรียนในระดับมัธยมศึกษาในสหรัฐ อาสานำความรู้ด้านดนตรีไทยและดนตรีสากลมาฝึกสอนให้ลูกหลานไทยเข้าถึงศาสตร์ด้านดนตรีขั้นพื้นฐาน
ปกติแล้วเนี่ยจะเป็นนิสิตมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใช่ไหมครับเขาก็จะบินมามาช่วยสอนนักเรียน แต่ว่าแบบพอตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดอะ ประมาณปีสองปีอะก็ไม่มีครูมาเลย แล้วผมอะมาพอดีมาเรียนต่อ แล้วเขาก็เลยให้มาช่วยสอนครับ
การกลับมาเปิดการเรียนการสอนยังคงมีข้อจำกัดด้านบุคลากร ทางวัดต้องใช้ครูอาสาสมัครที่ผ่านหลักสูตรการสอนเบื้องต้นจัดอบรมโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนครูอาสาแลกเปลี่ยนจากสถาบันการศึกษาในประเทศไทย ที่ยังไม่สามารถเดินทางเข้าสหรัฐได้เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อมุ่งหวังที่จะสานต่อกิจกรรมให้เด็กๆลูกหลานชาวไทยในอเมริกาได้สืบสานและซึมซับมรดกจากบรรพบุรุษต่อไปในวันข้างหน้า สุภกิจภัทรธีรานนท์ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานครับ